พลังงานของไพ่ <coughs> มันมีทั้งโทนแบบ mood ขาวๆเนาะ สว่างสว่างออร่า ปลังปลังบังบลิงบลิงบลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โทนที่เป็นลักษณะของความรู้สึกแบบอดทน พยายามอย่างยาวนานนะคะ มาดูกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ในส่วนของการงานกันก่อนเลย ชาวราศีตุลขา บีบี้สัมผัสได้ถึงไพ่อะคุณมีเรื่องอึดอัดใจอะไรหรือเปล่าในงาน มันเป็นความรู้สึกว่าแบบคุณเหมือนคุณค้นพบนะว่าจริงๆงานที่คุณทำอยู่หรือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในเวลาเนี้ย คุณมี passion กับมันนะ คุณรักงานของคุณแหละ เอาจริงๆอ่ะ คือเหมือนกับถามว่ามันรักแบบรักมากหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกว่าพึงพอใจอ่ะ มันไม่ได้รู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเป็นหรืองานที่ทำอยู่ คุณรู้สึก คือรู้สึกดี เราใช้คำนี้ดีกว่าเนาะ จะบอกว่าใช้รู้สึกรักแบบรักดีฟมากก็ไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นความรู้สึกว่า เฮ้ย เราผูกพันอะ เราอยู่กับงานตรงนี้มาเราผูกพันแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีกับเรามาตั้งแต่ต้นนะ คือมันก็อยู่แล้วเราก็รู้สึกดีกับมันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในแง่ของการทำงานเดือนกันยายนนี้เองอะ บีบี้มองว่าคุณรู้สึกอึดอัดอะ มันไม่รู้ว่ามันเกิดจากประเด็นคือคนทำงานใกล้ชิดตัวคุณหรือเปล่านะ เออ ต้องบอกอย่างเงี้ย เพราะไพ่มันขึ้นในในลักษณะฟีลประมาณนี้เลย คือเหมือนเป็นคนที่สนิทกับคุณมากอะ บางคนใช้คำนี้ดีกว่า ให้คุณเข้าใจง่ายขึ้น เช่นคุณมีเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศอะที่แบบสนิทกันมาก หรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วมีลูกน้องคู่ใจคนหนึ่งอะ แล้วไม่รู้มันเกิดประเด็นอะไรขึ้นนะ ระหว่างคุณกับคนคนนั้นอะ แล้วมันทำให้การทำงานของคุณอะ มันเหมือนมันไม่ smooth เท่าที่เคยเป็นมา มันไม่ราบรื่นเท่าที่เคยเป็นมา มันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นไม่รู้นะคะ แต่มันมีผลแน่นอน คือมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าแบบ รักเพื่อนร่วมงานคนนี้ไหมก็รัก รักลูกน้องมือดีคนนี้รัก รักไหมรัก แต่แบบทำงานร่วมกันต่อก็แบบกระอักกระอ่วนอะอึดอัดใจจังเลยว่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ฟีลเหมือนประมาณอย่างนี้เลยนะ ทิ้งก็ไม่อยากทิ้ง เออ คือจะแบบถ้าเป็นบางคนนะ อันนั้นคือเคสนึงแล้วใช่ไหม อีกแง่นึงนะ บางคนทำงานอยู่เนี่ย มีความรู้สึกว่ากดดันไหมกับงาน กดดัน ผลตอบแทนดี สมมุตินะ ผลตอบแทนดี ทำงานมาที่ผ่านมาก็โอเคมา แต่เดือนเนี้ยไม่รู้มันเกิดเหตุอะไรขึ้น มันรู้สึกกดดันมาก จะให้ทิ้งตำแหน่งเลย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ ก็ไม่ ก็เขาเรียกอะไรนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เราจะอยาก เราจะอยากวางมันลงขนาดนั้นน่ะ ยังอยากจะอยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะคะ ยังอยากจะทำงานตรงนี้อยู่ แต่ก็ทำไปก็เจ็บไปอ่ะ เหมือนกดดันตัวเองไปด้วย มีคนอะไรด้วยก็ไม่รู้นะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันสะท้อนออกมา คือมันมีทั้งความ มันมีเขาเรียกว่า ถ้าพี่ถ้าบีบี้นึกถึงนะบีบี้จะนึกถึงอารมณ์ feel ประมาณแบบ bitter sweet คือมันมันหวานอมขมกลืนมันขบหวานหวานขมขมอยู่ในงานของตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่อยู่โรงงานช็อกโกแลตนะ <laughs> บอกก่อนเดี๋ยวบางคนบอกอะไรหวานหวานขมขม คือมีมีแง่มุมดีก็มีให้จดจำแง่มุมดีในเรื่องของงานก็มีให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นงานที่ดีว่ะ เราไม่ได้อยากจะทิ้งมันขนาดนั้นนะ มันก็อยู่กับเรามาตั้งนานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แบบในขณะเดียวกัน อีกบริบทด้านหนึ่งของงานก็ทำให้คุณรู้สึกว่า มันทำไมมันรู้สึกว่ามันทำร้ายเราจังเลยวะงานเนี้ย เช่น ทำดีทำงานดีรักงานนี้มากแต่แบบร่างกายทรุดโทรมมากอ่ะอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างนะจะได้เข้าใจตัวเองง่ายขึ้นว่าแบบอ๋อไพ่มันบอกประมาณอย่างนี้นะงานดีจังเลยอ่ะเงินดีงานดีเงินดี แต่สุขภาพย่ำแย่มากอ่ะนี่งะนี่ด้านหนึ่งนะคะ หรือจ่ายดีเงินดีงานดีนะคะแต่แบบ ทำแล้ว toxic จังเลยอ่ะ เนี่ยเจอกับคนเพื่อนร่วมงาน toxic มากนะคะเนี่ย feel ประมาณอย่างเงี้ยนะคะที่ดูจากไพ่เนี่ยมันขึ้นประมาณอย่างนี้เลยฉะนั้นเดือนนี้ทำงานเนาะ ถ้ามีเรื่องอะไรที่เป็นความไม่สบายใจบางอย่าง หรือเป็นเรื่องที่แบบ คุณไม่ได้อยากให้ใครรับรู้มากอะเก็บมันไว้กับตัวเองนะคะ ต่อให้แบบว่าแบบมีเพื่อนร่วมงานที่สนิทแค่ไหนอะ ก็ ก็เก็บไว้เป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทเถอะอย่า อย่าเอาเรื่องอะไรแบบ เข้าไปให้เขารับรู้เยอะ พอบี้มองจากบริบทของการปรากฏของไพ่มันมีโอกาสสูงนะที่แบบ เหมือนที่บี้ยกตัวอย่างให้คุณฟังไปก่อนหน้าเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกันในที่ทำงานแล้วอยู่ๆไม่รู้เกิดซัมติงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ สถานการณ์เกมมันพลิกไง รักด้วย เจ็บด้วย ต้องทำงานกันต่อด้วย กอดแบบกอดจับมือกันไปทั้งที่แบบ ข้างในอาจจะแบบถือใบมีดโกนกันอยู่อะนึกออกไหม ฟีลประมาณแบบจับไปทั้งเจ็บๆอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเนี่ย <coughs> จุดนี้ก็เป็นจุดที่ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของงานเดือนนี้สักนิดนึงนะคะอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจหน่อยเนาะแต่ว่า บี้เชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะเพราะว่าลึกๆแล้วคุณยังรู้สึกว่า คุณยังอยากไปต่อกับงานนั้นอะ แค่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เออทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ความรู้สึกนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินเป็นยังไง มาฟังเรื่องดีๆกันดีกว่าจะได้รู้สึกดีเนาะการเงินมันก็โอเคนะในเดือนนี้นะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะชาวราศีตุลคะนะคะเดือนนี้นะบางคนอาจจะได้ไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่เขาแบบว่ามีอะไรให้คุณได้รู้สึกแบบ เขาเรียกว่า สายมูอ่ะคือเหมือนแบบไปไหว้ไปอะไรอย่างเงี้ยไปขอพรขออะไรนะคะเขายกตัวอย่างนะเขาไปไหว้ไปไหว้เขาสูงๆที่แบบมีพญาน่งพญานาคอ่ะเนี่ยอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปรากฏจากในไพ่นะบางคนมีโอกาสไปร่วมในส่วนของงานบุญ บางคนไปในที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำ นะคะอันนี้นะที่ดูจากที่ดูจากตรงนี้นะ เดือนนี้บางคนเองก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะแล้วไปแบบหมู่คณะนะไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ เอ่อคือการเงินมันก็โอเคในระดับหนึ่งไงมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า การเดินทางไม่ใช่ปัญหานะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปในเรื่องของการทำบุญนะ อันนี้จะค่อนข้างเด่นชัดหน่อยถ้าดูจากตรงนี้ หรือแม้แต่ร่วมงานบุญใหญ่ เออ นะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่ไพ่มันปรากฏนะ งานบุญใหญ่ ในไพ่เนี่ยจะค่อนข้างสะท้อนไปในงานแบบงานมงคลเช่นงานบวชงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืองานแบบสมโภชอะไรบางอย่างอ่ะ เออ นะ ซึ่งแบบก็จะมีเป็นอะไรที่แบบว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นั้นๆนะที่คุณรู้สึกว่า เออ ไปดีกว่า ไปแล้วแบบ จะได้ได้บุญได้ความสบายใจ ไปไปแล้วอาจจะได้ขออะไรบางอย่างมาด้วย แล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภจากการเดินทางไปในที่แบบที่ว่านี่แหละนะคะ ทีนี้ ความรักและความสัมพันธ์เป็นยังไง นะคะ เอ่อ บี้มองว่าสำหรับคนโสดเองอะ คุณมีความรู้สึกว่าแบบ คุณอาจจะโฟกัสกับส- สถานภาพทางเศรษฐกิจของตัวเอง <laughs> มากกว่า คือมีความรู้สึกว่ามีความสุขอะ เห็นตัวเองมีเงินเข้า เห็นตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้โฟกัสว่าแบบว่าเออจะต้องมีใครเข้ามานะคะ ถ้าดูจากตรงนี้นะ ยังรู้สึกแบบกับการที่แบบว่า make money อะ ทำงานแล้วมีเงิน ทำงานแล้วมีเงิน รู้สึกว่าแฮปปี้กับตรงนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยถามว่ามันจะมีนะ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนในลักษณะที่แบบว่าพยายามเข้ามาตีสนิทอะ โดยที่เขามองว่า ถ้าเขาสามารถเข้าไปอยู่ในวงจรชีวิตคุณได้อะ คุณจะเอื้อประโยชน์อะไรกับชีวิตเขาได้บ้าง นะคะ อันนี้ตรงๆ <laughs> ไม่ต้องแปลเนาะ ไม่ต้องอ้อม <laughs> ไม่ต้องดีทัวร์อะไรกันเนาะ เราก็ตรงๆกันไปนะคะ ว่าระวังเจอคนแนวนี้ไว้นิดนึงนะคะ เอ่อ อาจจะแบบมองคุณอยู่ในที่นึง ไม่ได้แสดงตัวอย่างชัดเจน แต่วันนึงถ้ามีโอกาสสบโอกาสอาจจะเข้าประชิดตัวคุณก็ได้ แบบประมาณว่า อยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณเป็นการส่วนตัวมากๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตั้งระวังไว้นิดนึงแล้วกัน คนมีคู่นะคะ มองว่ามันมีเรื่องบางอย่างอะที่คุณทำอะไรแบบ ลับๆ แล้วคุณไม่ได้อยากให้คู่รู้อะ เหมือนสมมุติเนาะ คุณกันเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนอะไรไว้ไม่รู้ แล้วคุณไม่ได้อยากให้แฟนรู้ แน่นะคะ แต่ว่า เขาก็แบบสงสัยระแคะระคายอะ พยายามจับสังเกตจับอาการอยู่ <laughs> นะ พยายามสอดแนมอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ย ให้ระวังนะคะ มีเรื่องบางอย่างที่ไม่ได้อยากไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ ทำอะไรของตัวเองลับๆเรื่องของตัวเองที่ไม่ได้อยากให้เขารู้ อันนี้ก็อย่างหนึ่งเนาะ กับอีกอย่างหนึ่งคือ อีกประเด็นหนึ่งนะ คือไม่คุณก็เขาอะที่เป็นชาวราศีตุลอะ คุณจะรู้สึกว่าเริ่มอยากจะสอดส่องพฤติกรรมอีกฝ่าย เหมือนประมาณนะแบบ มีโลกส่วนตัว ทำไมบางทีเข้าไปห้องทำงาน ห้องห้องตัวเองนานจัง ทำงานห้องทำงานนานจังเลย มีอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นออกมาสักที อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นฟีลประมาณอย่างเงี้ยนะ ซึ่ง ต่างมีโอกาสที่แบบจะถูกจับตาในเรื่องที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลนะค่อนข้างสูงนะคะ ตรงนี้นะจากไพ่เนาะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพเห็นอะไรนะคะ เห็นในเรื่องของ บางคนเนี่ย อาจจะรู้ตัว แล้วแหละ ว่ามีสัญญาณบางอย่างในเรื่องของสุขภาพที่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกตินัก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณพยายามปิดมันเอาไว้ ไม่พยายามที่จะให้ใครรับรู้ ไม่บอกกล่าวใคร แล้วก็แสดงออกว่าทุกอย่างปกติดี เออ นะ คุณพอจะเข้าใจบริบทไหม อย่างที่บีบี้อธิบายเมื่อกี้นะ บีไม่ได้อธิบายใช่ไหม เมื่อกี้เราบอกตามไพ่นะ ก็คือยกตัวอย่างเนาะ คุณอาจจะรู้แล้ว คุณจับสัญญาณบางอย่างจากร่างกายสุขภาพของคุณได้ แล้วคุณรู้สึกว่า ไอ้เนี่ยไม่ปกติละ ไอ้การที่มันปรากฏอย่างเงี้ย มันไม่ปกติละ มันต้องใดๆสักอย่างแหละ อย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมีคนถามว่า เอ้าแม่ เหมือนถามเขาว่า เอ้าเมื่อกี้ คุณน้า คุณน้าวูบไปอ่ะ คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นอะไร พอดีออกไปเมื่อกี้แดดมันจ้า หน้ามืดเฉยๆ เนี่ย แต่ถามว่าเจ้าตัวเนี่ย รู้ไหม อาจจะรู้แล้ว เพราะมันเป็นมาหลายครั้งมากแล้ว หรือมันเป็นหนักขึ้น จากเมื่อก่อนแบบ แค่แบบยืนยืนแค่แบบมึนหัวอย่างเดียว ตอนนี้เดี๋ยวนี้มีวูบแล้ว อย่างเงี้ย สมมุตินะคะ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันสะท้อนว่า ชาวราศีตุลบางท่านอาจจะพอรู้ความเคลื่อนไหวในเรื่องราวของสุขภาพของตัวเองแล้ว ว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติไปจากเดิมพอสมควร แต่คุณเจตนาหรือคิดเอาไว้ว่าจะไม่อยากให้ใครรู้ ก็จะพยายามแสดงออกว่าร่างกายยังปกติดี ทุกอย่างปกติดีนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ ถ้าคุณรู้นะ ถ้าไพ่ของบี้มันไปปักเหมาะกับคุณพอดีนะ ก็อยากให้คุณอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตอะค่ะ ก็ไปถ้าเป็นไปได้ก็ไปหาหมอนะคะ ก็ไปหาหมอดีกว่าเนาะตรงนี้นะคะ โอเคนะ ก็หวังว่าคำพยากรณ์ของเราน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ บีบี้ก็ตั้งใจทำให้อะเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้คุณได้รับประโยชน์กันทั่วนะคะ ทุกๆคนเลยนะคะ เลือกรับกันไปนะ ในเรื่องงานเป็นกำลังใจให้นะชาวราศีตุล มันหน่วงๆแค่เดือนนี้หรอก เดี๋ยวเราไปรอลุ้นเดือนหน้ากันก็ได้นะคะ แล้วก็การเงินก็ยังโอเคอยู่นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องงานมัน มันทำให้เรารู้สึกแบบว่าพลังงานเราด้อยลงอ่ะ ก็ไปใช้กับทำบุญก็ได้นะ โอเคอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาปิดท้ายกันกับราศีกันค่ะ